สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ะวันนี้ฉันจะพาทุกคนทำขนมมันรังนกทอดพี่น้อง มาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะ ฉันก็มีมันเทศมันเทศก็ล้างหัวให้สะอาดเลยพี่น้องล้างให้แห้งๆแล้วเองก็ค่อยมาปอกเปลือกก็มีน้ำตาลปี๊บ เนยแล้วก็น้ำมันพี่น้องที่ส่วนประกอบที่จะใช้ในการทอดนะจ๊ะ มันเทศฉันก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะฉันก็มาปอกเปลือกออก หลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วยังก็มาขูดพี่น้องขูดเบาๆจ้ะ ขูดให้ให้เป็นเส้น ขูดเบาๆถ้าว่าเองขูดแรงมันจะเป็นสองเส้น ขูดมือเบาๆ เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวฉันขอขูดกันเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ขูดเสร็จแล้ว ในสองถาด เดี๋ยวเราไปทอดกันจ้ะ ใส่น้ำมันลงไป ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้ว เราก็เอาลงทอดเลยจ้ะเปิดไฟแรงๆเด้อพี่น้อง เปิดไฟแรงก็ได้ทอดสวดเลย สวดลงไปเลย สวดสวด เราก็ไม่ต้องคนจ้ะ ไม่ต้องคนมากเดี๋ยวมันจะแตก เอาไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเรามากลับด้าน เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันขาดพี่น้องมันลุย เปิดไฟแรงด้วยจ้ะ มันสวดน้ำมันมันจะแดง ตอนนี้มันของเราก็ คือมันมันซุกแล้วแต่มันยังไม่แห้งใช่ไหมเองที่มันใส่น้ำตาล ใส่เนยประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่เนยลงไปให้มันหอมพี่น้องคนไหนไม่มีเนยก็ไม่ต้องใส่ ฉันจะให้มันหอม หอมเนยสักนิด น้ำตาลสักช้อนโต๊ะหนึ่งน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยช้อนโต๊ะหนึ่ง สักหน่อย เสร็จแล้วเราก็คน กดลงไป ให้เนยน้ำตาลอะไรละลายแล้วก็ทอดคนไปเรื่อยๆทอดไปก่อน ขนมรังนก กินเพื่อสุขภาพ ตอนนี้มันของเราก็สุกแล้วจ้ะ เราจะตักขึ้นพอแบบนิ่มๆหน่อยนึงพี่น้อง เห็นไหม พอพอพอมันเย็นตัวลงมันจะแข็งเดี๋ยวมันจะแข็งเอง นี่คือมันที่เราทอดแล้วยังร้อนๆอยู่ เราก็มาใส่ถ้วย ถ้วยเลย ไม่ต้องปั่นได้ดอก ต้องทำตอนร้อนๆพี่น้องฉันเริ่มมันเริ่มเย็นแล้วเด้นี่ อันนี้เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็เทออกจ้ะ เทออกเลยเอา จอดไม่เคย ที่มีการหมุนด้วยนะ เสร็จแล้ว มาเด้อทุกคนขนมรังนก ใส่ถ้วย
Success! You makeup, okay? You got the goalie you. Give me goalie. Goalie. Goalie cook cookie.
แซ่บๆมากินด้วยกันเด้อทุกคน
แซ่บ กินกันนะ
เดี๋ยวชิมให้ดูกรอบๆอืม
ชิมดู
มันกรอบกรอบ
กรอบกรอบ
อร่อย
Alright.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง sawkoratkaithin จ้ะ ฝากกดติดตาม อย่าอย่ากดไลค์กดแชร์
ไม่ใช่เลย
กดไลค์แบบนี้หน่อย ให้ช่อง sawkoratkaithin เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกส่งจูบได้
Let's try this one, Mom.